ปั๊มนมกับให้ลูกดูดเต้าคู่กันได้ไหมคะ สามารถทำได้ค่ะ คือให้เราดูนะคะว่าธรรมชาติของเราเองค่ะเป็นคุณแม่ที่เอาลูกเข้าเต้าแล้วเลี้ยงลูกเองหรือเปล่า ถ้าสมมติว่าเราค่ะเป็นคุณแม่ที่คลอดลูกมาแล้วไม่ต้องกลับไปทำงาน เป็นคุณแม่ full time เลี้ยงลูกเองดูแลลูกเองอยู่ที่บ้านแบบนี้ค่ะแม่โบก็แนะนำแล้วก็สนับสนุนนะคะให้คุณแม่ค่ะ ให้ลูกนะคะดูดนมจากเต้านะคะ เพราะว่าถ้าลูกดูดดีดูดเก่งดูดเป็นปากลูกจะเป็นการกระตุ้นเต้านมแม่นะคะ ได้ดีที่สุด และแม่ก็เหนื่อยน้อยที่สุดด้วย ทีนี้ถ้าสมมติว่าในแต่ละครั้งที่คุณแม่นะคะเนาะเอาลูกดูดนมเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วรู้สึกว่าน้ำนมมันไม่เกลี้ยงเต้าอย่างเงี้ยค่ะคุณแม่สามารถที่จะปั๊มนมนะคะเนาะเก็บเป็นนมสต๊อกหรือว่าระบายนมต่อนิดหน่อยกรุบๆแบบนี้เป็นต้นได้ หรือถ้าสมมติว่าลูกเริ่มโตขึ้นหรือว่าเลิกมื้อดึกแล้ว หรือว่าเริ่มกินอาหารเสริมตามวัยแล้วอย่างเงี้ยค่ะ แล้วลูกค่ะดูดนมไม่ได้กระตุ้นทีบ่อยแล้วนะคะคุณแม่รู้สึกว่าโหปล่อยคัดเต้ามันก็จะไม่ไหวไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถที่จะแบบ ดูดเต้านะคะ สลับกับปั๊มนมให้น้องแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน หากคุณแม่ค่ะทำยังไงก็ได้ให้1วันนะคะ ถ้าลูกดูดสลับกับการที่คุณแม่ปั๊มนมนะคะ ให้ได้อย่างน้อย 6-8 รอบต่อวันนะคะแล้วยกตัวอย่างเช่นคุณแม่ค่ะให้ลูกดูด 4 ครั้ง คุณแม่ปั๊ม 4 ครั้งเงี้ยค่ะ ก็จะรวมกันเป็น 8 ถ้าคุณแม่ยังคงทำแบบนี้สม่ำเสมอตลอดต่อเนื่อง ก็จะมีน้ำนมแม่ให้ลูกกินยาวไปเลยค่ะ หยุด 3 เดือนต้องกลับไปทำงานค่ะอ้อนะคะถ้าสมมติว่าหยุด 3 เดือนต้องกลับไปทำงานแม่โบก็แนะนำคุณแม่ถ้าสมมติในช่วงนี้ คือจะต้องบอกเลยว่านาทีทองนะคะ นาทีทอง นาทีทอง นาทีทองคือ 1 เดือนแรกหลังคลอด ถ้า 1 เดือนแรกหลังคลอดนะคะ ถ้าคุณแม่เป็นคุณแม่ที่เพิ่งคลอดลูกมาเลยแล้วอยู่ใน 1 เดือนแรก คุณแม่มีชัยมากกว่าคนอื่นเขา เนื่องจากว่า 1 เดือนแรกหลังคลอด ถ้าเต้านมของเราได้รับการกระตุ้นทีบ่อยเดิมๆซ้ำๆทุกวันเป็นระยะเวลา 1 เดือนนะคะเนาะจะกระตุ้นการสร้างน้ำนมแม่ให้ได้มากมายมหาศาลนะคะยกตัวอย่างเช่นคุณแม่ค่ะจะกลับไปทำงาน แน่นอนคนที่จะกลับไปทำงานค่ะ เราคาดหวังว่าเราจะต้องมีสต็อกนมแม่นะคะ ปริมาณพอสมควรนะคะเพื่อที่วันหนึ่งที่เรากลับไปทำงาน เราจะได้หายใจหายคอไม่เหนื่อยมากแม่โบก็แนะนำแบบนี้เลย ในช่วงแรกๆเอาลูกเข้าเต้า แล้วเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าเราเริ่มไหวแล้วนะคะ เราแบบไม่ได้เพลียไม่ได้เหนื่อยอะไรมากแล้วอย่างเงี้ยค่ะแม่โบก็แนะนำนะคะว่าอย่างตัวแม่โบเองค่ะแม่โบเริ่มทำนมสต็อกนะคะเนาะตอน 7 วันหลังคลอด ดังนั้นยิ่งถ้าเราค่ะเริ่มปั๊มนมเร็วมากเท่าไหร่นะคะ ปริมาณน้ำนมของเราก็จะยิ่งเพิ่มมากขึ้นเท่านั้นขออนุญาตจ่ายเงินค่าชา ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ
วั นที่
อ่ะฮะ
12ไปหาหมอ
อ่ะได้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 
เพราะว่าเขาให้ไปวันที่6 แต่ผมลางานไม่ได้ไง
ค่ะ เออเออเออ อ่าอ่าอ่าโอเคค่ะ คนไข้ คนไข้เวลาที่เจอเมื่อไหร่นะคะ ก็จะแบบคุยเรื่องนัดหมออะไรให้ฟังตลอดแล้วก็ <laughs> คือด้วยที่ว่าเป็นนะคะน้องบุคลากรไปไหนก็คือสวัสดีค่ะหมอนู่นนี่นั่นแล้วก็จะอยากจะคุยกับเราอยู่เสมอตลอดเวลา